แล้วแล้วเท่าใจน้องตอด
เดี๋ยวขาดลูกไม่ได้ไม่ได้
เบาๆค่ะเบาๆเบาๆอ่า
มันครึ่งสลึงลูกเดียวกัน
ไม่ได้สองบาทเดี๋ยวมาดิ
ไอเต้าแก้ม
อันนี้เท่าใจ เท่าใจ
อยู่เจ็บ
อายุเก็บ
สิบเจ็ดอันนี้รับงานชวนกันอยู่
อันนี้ไม่ว่าแล้วว่าต้องนงต้องผ่าได้ทักอย่าง
นี่กำลังเคลียร์อยู่ นี่ก็เคลียร์อยู่แต่ว่ายากมาก
มีของใครมั้ง
วัดประชุมราชกับชุมพร
ว้าว
จุมพลไม่ก็ของหาเรือน
งานวันเดียวงานเดียวบริษัท ถึงการนี่งานวัด
เรือนนะ
บอกแล้วว่าเหลือในที่
ก็เรือนได้ไหมอ่ะเราก็ตด
นี่บอกว่าเหลือนตาเดียวหนุ่ยไปเล่นคุยให้นี่
อุ้ยโอ้โห
ไปเล่นวันนั้นนี่บอกว่านี่ความผิดพลาดไปเรื่อยนะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวรอคำตอบวันเนี้ยโอเค
อืมโอ้เล่นฟรีแล้วแต่ถ้านู้ทันไหมจุมพลนู้ไอ้นู้ตีเนี่ย
แม่จุมพรแม่เจ็ดชั่วโมงถ้าบินก็ต้องไปขึ้นสุราษฎร์ไม่ทัน
ทัน เก็บไม้เต้าหน่อย ชูมาใส่เนี่ยหน่อยชู มาถอดอันนี้หน่อยแล้วก็จะใส่
มาลูกอุ้ยต้นยาวไก่
ถอดก่อน เอาเก็บถอดเลย
หอมมาก
แล้วก็ใส่อันนี้
สวัสดีจ้า Good morning
อันนี้เก็บเนี่ยเก็บอันนี้เก็บอันนี้เก็บเก็บเดี๋ยวต้องทำให้ โลมา โลมานี่ลูกจ้าไม่ได้ อุ้ย
ชาไทยเข้าวันไหนน่าจะสิ้นเดือนมั้งครับ
อุ้ยกินเลยนี่ของยูยูเนี่ยไม่ต้องทำให้ของยูยูนี่ อ่ายูยูเอาอะไรอุ้ยอุ้ยอันนี้กินไม่ได้ตุกกระปุกกินข้าวก่อนเดี๋ยวไม่ต้องเก็บก่อนขอบคุณค่ะ กินข้าวก่อนนะ กินข้าวก่อนค่ะอ่ะ กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน บูได้เลย
กินอะไรน่ะ แม่เกดบายดีไหม
ย่ายา
Morning ค่ะ
อุ้ย อีกทีนึงค่ะ
เดี๋ยวมามีแกะไก่ให้ลูก เนี่ยมาชี้ไก่ทีแบบเดียว
ไป
เดี๋ยวมามีฉีกให้นะ เอา นี่กัดตรงนี้ก่อนลูกกัดตรงนี้ อยู่ตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้กัดตรงนี้อ่ะ กัดอีก ว้า
เดี๋ยวน้ำรับเพื่อเลย
ว
เดี๋ยวน้ำทิ้ง
มีอยู่อยู่สองคน
อันนี้เห็นไหมวันนี้ไม่ต้องเกงอะไรเนี่ยไม่ต้องเกงอะไรเนี่ยต้มแบบอืมเกงปลาหมึกหยัดใจเนี่ยอืมให้นาลี่กับเมย์
เออ
กับ ป๊าป๊า อะไรอ่ะ เต้ากินค่ะ เต้ากินค่ะ
เต้ากินว่ะ อยู่ๆหน้าบีบแก้มจังนี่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  ว้าว
ว้าวอู้เลยเนี่ยอุ้ย
ทำไมลูก
ทำไมอ่ะ
เหรอไม่ไม่ร้อน
ร้อนเหรอ
เป็นต้มมันนอนตกใจหมดอยู่นี่ เอาน้ำไหมคะ
อืมอร่อยไหมคะ
ให้เต้ากินด้วย
อืม
น้ำ
อืมน้ำใคร
กินเก่งจังเลย
คนอยู่เยอะนะคะ อ๋อในเนนเปิดไม่ออกเนี่ย คุณโจต้องเอามาอีกขวดนึงแล้วค่ะ
เจนนี่ตื่นกี่โมงคะ ตื่นวันนี้ตื่นเร็วค่ะแต่ว่าตื่นมาก็ กิ้งไปกิ้งมา ชายอยู่มาสิ้นเดือนนู้น สวัสดีค่ะอร่อยไหมขอโปรจึ้งๆเอาโปรอะไรล่ะอยู่ๆกินข้าวเป็นหนึ่งนะจ๊ะ
เดินปัดเอ็ดกันนะเมียปัดเอ็ดกับหมูกัน
อืม น่ากินอ่ะ
ไอ้กางเกงต้มปลาหมึกไปรัดมาด้วยไหมเนี่ย
ว้า ถ้ามาด้วยมีครบเลย
ก็เปิด
ครบเลย
ทุกอย่าง
เออทีหลังไปลาดมา
มันนุ่มว่าน
ไม่ไม่ว่าข้าวสารนุ่มว่านนุ่มสด
ด้วยว่า ก็มีกี่โมงถึงกี่โมงอ่ะ
ผลไม้ตั้งแต่เช้าจนค่ำ
ทุกวัน
ทุกวัน
ดีจัง
มีนมสดมีผลไม้มีครบเลยอะไปตรงนั้นคือได้ครบข้าวสารมีข้าวสารเครื่องแกงครบ ทุกอย่าง
มามามีช่วยลูก มามามีหยิบให้
ลองไปลองเลยแม่แม่
เดี๋ยวบอกอีกทีเพราะยังไม่รู้ว่าไปธุระไหม
อันบอยอันนี้เมจองเลยนะ โอ้ยเก่งเก่งเลยเลยดำเลย เดี๋ยวทำหน้าตาเล่นนะ เดี๋ยวเราตัวเดี๋ยว
เก
เก่ง
่ง
เก่งจังเลยที่ไหน
วันนี้ขายของไหมขายสิเดี๋ยวแป๊บนึงตั้งสติแป๊บว่าจะขายอะไรบ้างมีอะไรเหลือเท่าไหร่ขอเช็คโกดัง ของจะหมดแล้ว
อันนี้เก็บก่อน อันนี้ได้ในปริมาณที่มี อันนี้ อันนี้มีจ้ะอันนี้
เดี๋ยวซื้อน้ำซื้อน้ำมาเผื่อด้วยนะจ๊ะ
อันนี้ไม่มี อันนี้ก็มี
มาพรุ่งนี้
อ่อนไป
มีไว้ต้ม ต้มไก่ขี้มิ้นนะเจนไม่มีขี้มิ้นเหรอ ไม่หาซื้อก่อน
อืม
คือไก่มาโลน
อืม
มาต้มขี้มิ้นในเซ็บเซ็บ
อืมเอ้า อยู่วันนี้ค่ะ จอน
หน้าตาเล่นเหลี่ยมไงเนี่ย
อ่ะเย็นเย็นเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องกินอันนั้นเหรอใช่ค่ะเนนแกะไว้แล้วอื
อืม
มยัมมี่ยัมมี่นะต้องตัก
ยูยูกินข้าวจ้าพี่ๆจ๋าถ้าใครคิดถึงยูยูนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไล่เวลากินข้าวตอนตื่นทุกวัน เพราะว่าพี่ๆเขาบอกว่าชอบดูตอนน้องยูจินกินข้าวใช่ไหมคะ
ก็กินอะไรร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่ไหมลูก
กินอะไรกันร่อยเออกับหน้าเราใจร่อย
ขอโปรส้มเจนหน่อย
ต้องถามคุณด้วย <gasps> หัวใจขอบคุณค่ะ
อืม
โอเคได้ค่ะ
อืมเดี๋ยวต้องขอบคุณนะ
ได้ได้
ยูจินเขาถามว่ามีรักยิ้มไหมไหนยิ้มหวานให้พี่ดูดิฮะ
โอ้ยมาอย่างเงี้ยขอบคุณค่ะ
ไหนยิ้มหวานยังไง
ใจร่อย
ใจลอยแล้วพอได้ว่าใจ
รอรออยู่นะวะ
คิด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 เดี๋ยวก็ไม่ได้มั้ง
มาแต่
เออเยอะเยอะ
มาแต่ได้นะ
อุ้ยหัวใจ
โอ้ยมีมี มีค่ะอ่ะนี่ค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักจังค่ะสาวน้อย เอาโปรไหนดีอะวันเนี้ย
อ๋อมีขอบคุณค่ะ
อื ม อุ้ยรถไฟ
อุ้ยรถไฟ
ขอบคุณพี่วิซีค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้หัวใจขอบคุณค่ะ
รถไฟเหรอคะลูก
ปูปูนนะ
เอามาตองด้วย
รถไฟร้องไงปุ้นปุ้นไหม
ไอ้ดอกตองกินอะไรต้อง
ปุ้นปุ้นเอาส้มวาเลนไทน์มาหน่อยพี่